สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวสุดหลอนจากประสบการณ์ตรงของแจงจิต ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ในตอนที่เธอได้ไปเยี่ยมพ่อที่บ้านในจังหวัดเพชรบุรี แจงจิตไปถึงตัวจังหวัดประมาณ 10 โมง แต่ก็ขับรถเที่ยวเล่นไปเรื่อยๆ กว่าจะเข้าบ้านก็ปาเข้าไปประมาณ 4 โมงเย็น ลักษณะบ้านของพ่อแจงจิต จะเป็นบ้านปูน2ชั้นอยู่ติดกับถนน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นป่าหญ้า และมีต้นก้ามปูต้นใหญ่ อายุประมาณ 30 ปีได้ บ้านหลังนี้นอกจากพ่อของแจงจิตแล้ว ก็ยังมีลุงมิ่ง เพื่อนพ่อและภรรยาของแกอาศัยอยู่ด้วย หลังจากที่นั่งเล่นพูดคุยกันตามประสาพ่อลูก ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเสร็จเรียบร้อย จนถึงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ก็พากันแยกย้ายไปนอน ซึ่งแจงจิตจะนอนที่ด้านบนชั้น2ที่อยู่ติดกับห้องนอนของพ่อเธอ โดยที่ลุงมิ่งและภรรยาจะนอนที่ห้องข้างล่างกัน2คน เมื่อแจงจิตเข้าห้องมาสักพัก พ่อของเธอก็ได้มาเคาะประตูเรียกและเตือนเธอว่า อย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอน บอกเจ้าที่เจ้าทาง หรือถ้าได้ยินเสียงอะไร ก็ห้ามลุกออกมาดู และห้ามทัก หรือห้ามพูดอะไรทั้งนั้น เมื่อพูดจบ พ่อของเธอก็ปิดประตูกลับไป ถึงแม้ว่าเธอจะค่อนข้างแปลกใจ แต่ก็พยักหน้ารับทราบ จนถึงเวลาเที่ยงคืนกว่า แจงจิตก็ยังคงนอนดูทีวี ด้วยความแปลกที่แปลกทาง คืนนี้เธอนอนไม่หลับสักนิด จนเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้ว เธอก็ยังนอนดูทีวีอยู่ จนเกิดความรู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมา แจงจิตจึงเดินออกจากห้องและลงไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่าง และระหว่างที่เธอกำลังเดินลงบันไดไปเข้าห้องน้ำ ในตอนนั้นเธอยืนอยู่ตรงทางเชื่อม จากตรงนี้แจงจิตก็สามารถมองผ่านหน้าต่างออกไปยังถนนหน้าบ้าน ตำแหน่งของหน้าบ้านที่เธอยืนอยู่ จะเยื้องกับต้นก้ามปูเล็กน้อย และระหว่างที่เธอกำลังสอดสายตาไปเรื่อยๆ สายตาของเธอก็ได้ไปสะดุดอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวแบบชาวบ้าน นุ่งผ้าถุงใส่เสื้อยืดสีขาว และสวมรองเท้าแตะ กำลังเดินอยู่ตรงข้างทางพอดี ในตอนนั้น แจงจิตก็ยังคิดแค่ว่า คงจะเป็นชาวบ้านละแวกนี้ มาเดินหากบหาเขียดในตอนกลางคืน และเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ช่วงเวลาที่จะก้าวขาเดินลงบันไดเพื่อไปห้องน้ำต่อ จู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังต่อกันมาเป็นทอดๆเสียงดังไปทั่วพื้นที่ ในตอนนี้เธอเริ่มสัมผัสได้และตัดสินใจที่จะไม่ไปเข้าห้องน้ำหันหลังเดินกลับขึ้นห้องทันที แต่ยังไม่ทันที่จะเดินกลับขึ้นไปชั้นสอง เหมือนมีอะไรบางอย่างมาดลใจ อยู่ดีๆเธอก็หันหน้ากลับไปมองที่ต้นก้ามปูต้นใหญ่ต้นนั้น และเธอก็พบว่า ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่ใต้ต้นก้ามปู และอีกสักพักก็กำลังจะปีนขึ้นไป ตอนนี้แจงจิตค่อนข้างตกใจในสิ่งที่เธอเห็นแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก็ยังยืนมองอย่างไม่คลาดสายตา สุดท้ายเธอก็เผลอหลุดปากพูดไปเบาๆกับตัวเองว่า ปีนขึ้นไปทำไมวะ และไม่นานคำตอบก็มาถึง เมื่อผู้หญิงคนที่เธอเห็นปีนขึ้นไปบนต้นก้ามปูสำเร็จ ตอนนี้แจงจิตมองไม่เห็นตัวของผู้หญิงคนนั้นแล้วเพราะบนต้นก้ามปูต้นนั้นค่อนข้างที่จะมืดและมองเห็นไม่ค่อยชัดว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่บริเวณไหนของต้นกันแน่ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาที เธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องเสียงนั้นเป็นเสียงที่ดังและแหลมมาก ตอนนี้สายตาของเธอยังจับจ้องอยู่ที่ต้นก้ามปูต้นนั้นและเสียงกรีดร้องก็หยุดไป อยู่ดีๆก็มีร่างของคนร่วงมาจากต้นก้ามปู แต่ไม่ใช่ลักษณะที่ร่วงลงมาที่พื้นแต่อย่างใด มันกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าสยดสยองเกินที่จะจินตนาการกว่านั้นมาก เพราะร่างที่ร่วงลงมานั้น เป็นลักษณะที่เจ้าของร่างกำลังห้อยต่องแต่งอยู่กับกิ่งใดกิ่งหนึ่งของต้นก้ามปู พร้อมกับเชือกที่รัดอยู่ตรงลำคอ เธอทำท่าชักดิ้นชักงอคล้ายกับคนกำลังจะขาดอากาศหายใจ แล้วสักพักเสียงกรีดร้องก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงหมาหอนโหยหวนต่อเนื่อง และภาพก็ดับวูบไป แจงจิตตื่นขึ้นมาอีกทีที่ห้องรับแขกตอนเช้าตรู่ คำแรกที่ได้ยินออกมาจากปากพ่อของเธอก็คือ เจอจนได้นะขนาดเตือนแล้ว และหลังจากที่พูดคุยกันจึงได้รับรู้เรื่องราวว่า ผู้หญิงที่แจงจิตได้เจอเมื่อคืนนั้น คือคนที่มาผูกคอตายที่ใต้ต้นก้ามปูเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน เพราะว่าสามีเขาหนีไปกับเมียน้อยและทิ้งหนี้สินเอาไว้ให้รับผิดชอบมากมาย จึงเกิดความเครียดและหาทางออกให้ชีวิตกับตัวเองแบบนี้ ในตอนสุดท้ายพ่อของเธอก็ยังบอกอีกว่า เขาจะได้ยินเสียงกรีดร้องแบบนี้ทุกคืนตั้งแต่เกิดเรื่อง แต่พ่อของเธอก็ไม่เคยออกมาดูเพราะรู้ว่ามันคืออะไร วิญญาณผู้หญิงคนนี้อาฆาตแรงมากขณะที่ชาวบ้านเคยเอาพระมาทำพิธีครั้งหนึ่ง แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังไม่เคยไปไหนเลย ถ้าใครชอบเรื่องผีความเชื่อสิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ